ไม่ได้ถือตังค์
เอาเงิน
ไม่ได้ถือไปเอาสิ
อยากนุ่งผ้าจงแบบนี้เป็นจังเลย ชอบ เป็นศักดิ์เป็นสีของชาวอีสาน ชมดอกกระเจียวบานงานเจ้าพ่อพญาแล สักการะพญาแล ผ่านไปต้องแวกราบขอแลขอพร เตรียมตังไปทำบุญกันค่ะ
คนหนึ่งก็ วิดีโอคนหนึ่งก็มาเอากล้องนิ่งนะคะ ก็เลย
วันนี้รู้สึกเป็นสวยๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เพราะมีคนไม่สวยเดินนำเดินมาด้วย คนไม่สวยเดินมาด้วยก็เลยรู้สึกว่าตัวเองสวย อะไรเดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหมอเมซอนน่ะ
ใช่ใช่
เออ ถึงแล้วนะคะลานแม่ย่าโมค่ะ ซุ้มประตูนะคะซุ้มประตู ตอนนั้นเรามาถ่ายรูปที่ไหนกันนะถ่าย
ตรงนี้แหละ
ไม่ไม่ใช่ที่เราถ่ายไปไปห้างไปอะไรนะตอนนั้นนะ
ตรงนู้น
เหรอ มันจะถ่ายรูปอะไรอ่ะ อ๋อโอเคตอนนี้ก็ไปบูชา ให้นี่ก่อนนะคะ ลานค่ะ วันนี้จะทำ เช่นนี้นะคะ ถือให้หน่อยสิคะคุณ คุณถือให้หน่อย
ยังปลาย่าปะจ๊ะ ไม่มีคนค่ะแล้วก็แบบว่า สังเกตเสียง บนหรือแก้บนพี่
เออไม่ได้บนค่ะมาไหว้
ดอกไม้ด้านนี้ก่อนก็ได้จ้ะ ดอกไม้แบบไหนจ๊ะ
เอาแบบไหน
ดอกบัว
จากกี่ชุด สองค่ะ
สอง น้ำมันด้วยนะคะ คนละขวดคนละสี่สิบบาทจ้า ดอกไม้ธูปเทียนน้ำมัน
เอาเงินมาอีกซาวบาท
ไม่ได้ถือตังค์เลย
อ่างั้นถ้าก็ก็โอนเอา
ฮะ
โอน
โอน
เออมีโอนไหม
ไม่ เอา เอาแค่นี้ก็ได้ ไม่ต้องเอาขวดเดียว
เอาแค่ไหน
ได้ได้หกสิบบาท
เออ ถ้าเงินเท่าไหร่คะหกสิบโอเคค่ะ เงินโอนก็บ่ถือมาเงินสดก็บ่ถือมา
ได้ได้
อ่ะถ้างั้นคุณเอาไปเซ็น เติมน้ำมันแล้วก็เติมน้ำกันโอเคนะคะ เสร็จแล้วปะคะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปไหว้ย่ากันนะคะ
โอเคปะ
ก็พี่ไปไหน ค่ะ
ยืนยืนยืน ยืนยืนจะถ่ายรูป
แป๊บนึงนะ ถ่ายรูปอะไรอ่ะ ถ่ายในนี้เลยเหรอ มันมันถ่ายได้เลยทั้งถ่ายวิดีโอ มาไหว้ย่ากันค่ะ
อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ จริงมาก
นี่ถวายขอพรใช่ไหมคะ ไม่แล้วค่ะจะหาที่วาง ตรงไหนคะ
ไปฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นก็มีพวกหนูนี่นะคะ
อ๋อค่ะ
เอานะใช่ไหม จับใส่นี้นะ จับใส่นี้นะ
อ๋อ ขอเชิญร่วมศรัทธาถวาย
พี่ทำไม่เป็นเลยจ้ะแบบนี้ เขาบอกพี่ไม่เป็นสแกน ทำไมสแกนกันแบบนั้น
อ๋อ นี่คือ ตำหมากถวาย เพลงโคราชแก้บนชุดแก้บน อ๋อ แบบนี้นี่เอง นี่นะคะ คืออันนี้ตำหมากแก้บนย่านะคะ อ๋อ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นค่ะ ก็เพิ่งมาเหมือนกัน ถวายหมากพลูนะคะปานดำก็คือเคยมากค่ะ อันคุณแม่คะอันนี้ร้องเพลงถวายแก้บน อันนี้ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ คุณย่าพร้อม อันนี้นะคะ นี่ หนูก็เพิ่งเคยเห็น
ค่ะ
หนูก็เลยมาถามคุณคุณแม่ที่นั่น <laughs> แล้วแม่ก็บอกอ๋อมีมีชุดแบบนี้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ คือถ้าเราได้ดังใจเราก็มาแก้บนใช่ไหมคะ
ทีนี้ ค่ะแก้บนที่ก็เล่นกันเนี่ยก็แก้บน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แก้บนที่โคราช
ค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูคงมีโอกาสได้มาอีก
ถ้ามีอะไรก็โทรมาก็ได้นะคะ
ค่ะ อัน อันนี้คือ อันนี้คือ คือหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหม คุณแม่มีไอ้นี่ไหมคะ มีใบ
นี่ค่ะนำบัตรมา
แม่เอาน้ำบัตร ขอบคุณนะคะ มีแม่มณีด้วย โอเคค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นรูปของคุณย่านะคะ ก็ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะจ๊ะ
ว่าอยู่ว่าเอาเอามาฝากไหนอันข้าวหมากอ่ะ
เออ นี่ไงแบบว่า
ไหว้ทุกไหว้ทุกทีไม่ไม่ได้ถวายข้าวหมากจริงในใจอยากไหว้ถวายข้าวหมากนะ
ใช่ ก็ ก็ถวายใหม่ก็ได้นะ กว่าเราจะได้มา มา มาถวายใหม่ก็ได้นะ
บางคนก็ก็ออนมาก็มีค่ะ
ถวายไหม อ๋อ หมายถึงว่าออนไลน์มาแล้วให้ถวายให้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เออ ก็ดีนะ
ทำให้
ค่ะ
ทำให้ทุกอย่างแหละค่ะรับทำทุกอย่าง
อ๋อ รับทำทุกอย่าง คือ คือแค่เราโทรมาก็ได้ อุ๊ย อยากได้อันนี้จัง อันที่เป็นครอบแล้วก็ใส่ใส่แมสนั่นนะ
ทำไมลูก ถ่ายรูปไปก็ให้ดู
อ๋อ ถ่ายรูปไปแล้วก็ไอ้นี่ ตำหมากสดถวายและขอพร ขอพรย่าโม อ๋อ นี่ค่ะ นี่นะคะ อ๋อ รู้สึกรักเมืองโคราชขึ้นมาทันทีเลยอะ <laughs> นี่นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อนะคะ รำแก้บนค่ะ เฮาบ่ได้มาแต่ว่าเฮาออนไลน์มาเราให้ทางนี้เพิ่นเฮ็ดให้ก็ได้นะคะ สะดวกสบายค่ะ มีมาลัยออน มีมาลัยออนไลน์แล้วก็ยังมีรำมาลำบนอะไรวะ <laughs> แก้บนออนไลน์ด้วยนะคะซุมื้อนี้มันสะดวกสบายเนาะ อันนี้คือทำหน้าที่ เมตตานะเมตตา ไปไหนต่อไหม อ่ะเก็บหน่อยอ่ะ เราจะได้สิบสองล้านอยู่เนี่ยอ่ะ เพราะว่าเราจะได้ซื้อรถเบนซ์ไง เราเบิกทรัพย์แล้ว ตรงไหน อุ้ยบ้านหลังเก่าอ่ะสวยจังเลยเอาตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ มุมนี้เหรอ
ใช่ค่ะหน้าร้าน
โอเคค่ะ ทางข้ามม้าลายแบบ ไม่ค่อยเห็นเจอแบบนี้คือทางม้าลายแบบ แบบนี้ค่ะพี่น้องเคยเห็นปะคะ คือคือจะแบบนี้นะคะ ข้ามฝั่งไปเป็นลายเฉียงอะค่ะ อันนี้ที่แรกของปานดำคือการที่เห็นแบบนี้ ก็จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นหน่อยนะคะนี่นะคะไอ้เป็นทางสามแยกค่ะเป็นทางสามแยกแล้วก็มีทางม้าลายข้ามฝั่งไปอย่างนี้แล้วก็ยังมีตรงไปอีกนะคะแบบอันลายลายตรงแบบนี้ค่ะ เอออันนี้คือลายตรงส่วนมากเขาเห็นตรงเนาะคะตรงแต่ว่าอยู่ที่นี่มีลายเฉียงด้วยนะคะ เป็นห้างทองอะไรอึ้งอึ้งเฮงหลีเลยนะคะ โอเคค่ะ เนี่ย
ที่ที่ไม่เป็นข้างสามมันจะเป็นทางเข้าแล้วมันจะฝากรถน่ะเห็นแล้วน่ะจำได้แล้วศาลตรงเนี้ย
อืม ถ้าไม่มีโควิดเราคง ได้ไปเต็มๆกว่านี้พูดถึงว่า ตอนนี้เราไปไหนก็ต้องระวังตัว มาถึงร้านเตี๋ยวหน่อยหลบหน่อยสิคะหลบหน่อยค่ะ นี่นะคะ มาดูกันค่ะมาดูความอร่อยกันนะคะ ตอนนี้คือ โอเลี้ยงมาแล้วค่ะโอเลี้ยงมาแล้วค่ะ รอก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มาแล้วค่ะเมนูวันนี้นะคะ นั่นก็คือโอเลี้ยงค่ะ อันนี้เส้นเล็กนะคะอันนี้เส้นใหญ่ ดูเมนูอาหารสิคะ อร่อยมาก ตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เจอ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  ค่ะฟ้า ของอร่อยอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะกินกันได้แล้วค่ะ โห
ไปทั้งห้องก่อนบ่
ขึ้นไปแป๊บนึง ไม่นานหรอกอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับแฟนบุญมา
คุณยางอินเดีย เหรอโอเคค่ะไป ถ้าถ้าถ้าเราแก้ทรงอ่ะถ้าเราแก้ทรงแพงไหมอ่ะ
บ่ฮู้แล้วก็ถามให้แย่
โอเคค่ะ
มันห่วงความเศร้า
อืม
เฮ้ย
อะไร
ไลฟ์สด
ไม่สาวบวม สวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะคะมาถึงดาราท่านหนึ่งแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงดาราท่านหนึ่งแล้วนะคะ
แนมไปทางใดเนี่ยแนมใส่เหนียมเนาะ
นี่ไงกล้อง
อ๋อค่ะ
เออเดี๋ยวมันไหลลง
คือหลุดค่ะ
อืม มาส่งพี่แสงอรุณนะคะก็เลยเลยมาหาดาราท่านหนึ่งค่ะ
เอายายแสงเราอยู่ใส่อยู่ในโคราชบ่
เออไม่ค่ะพี่พี่เข้าไปพี่เข้าไปนู่นไปที่ไหนวะ
โอ้มาส่งแล้วขึ้นรถอยู่โคราช
เข้าไปส่ง อืมแกมาขึ้นรถอยู่นี่ก็เลยมาส่งแกนี่เพราะรถมันไม่ค่อยวิ่งไงก็เลย
บ่
มาส่งแก
เอาคือเป็น
มาถามมาถามความรู้สึกก่อน
ฮะ
เป็นยังไงความรู้สึกโอเคบอกกับหนาไหม
ก็เฉยๆค่ะรู้สึกมันไม่เปลี่ยนมากแต่มันก็โอเคอยู่
ใช่ไหม
ถามมันยุบพุ่นละ
ดี
อืม
มีอะไรอีกเมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบหก
อะไรอีกวันยี่สิบ
และยี่สิบเก้าไปเสียงอีสานนะคะ
ว่าสิมาหับไปน้ำเลยไหมมื่อเนี่ย
โอ้ยห้ามจะไหนคะยังสิฉีดยาอีก
บ่ได้บ่ ว่าจะได้หับไปน้ำเลย
ว่าถ้าได้ทองเพลงทองหยังอยู่
อืมเพลงหยังเอาเพลงหยัง
ไม่บอก
เปล่าเด้อเปล่าเด้อ
สองมือเท่านั้นล่ะ
อืม
เพียงบ่เคยฟังดอกต่อกัน เออเออ
ของข่อยบ่ยากได้ข่อยนะ ชุมแพชุมพลชุมพวงจากชุมแพชุมพล
พวกมันอะไรนะ
ฮะ
มันคือสิบ่เปลี่ยนหลายเนาะยายต้อง
ไม่ไม่เปลี่ยนเยอะจะไม่เปลี่ยนเลยหน้าเจ้าอูมอยู่แล้ว
เนาะโอ้ยว่าไว้ข่อยเป็นแต่เสียเวลาแท้
อืม แต่ถ้าสิ <laughs> เป็นว่าแฟม ยังหัวเด้อ
โอ้ยผมสิขำไหม
<laughs> อย่าทำเลย
อีหลีมันก็สิเสียเวลาตัวเนาะ
มันไม่ได้เสียเวลาแต่ถ้าคุณผอมเนี่ยรับรองยังไงจมูกคุณก็พุ่ง
บ่
ฟิตเนสเลย
อืม ใช่เห็นไหมน้องแฟงบอกว่าฟิตเนสเลย
คนก็สิประณามสองอย่างอุ้ยใจเป็นเมื่อไหร่เนี่ยใจเบิ่งอันนั้นเนาะเฮอเนาะเอ้าก็คุณไม่เคยทำ
มันไม่ได้เชิงว่าเห่อะหรอกคุณก็ครั้งแรกเราก็อย่างนี้แหละเราก็ต้องสอบถามคนที่เขาทำมาก่อนอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราอยากรู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงทุกคนแหละ
อืม
อันไหนที่มันเป็นใหม่และสิ่งแปลกใหม่ว่าหันคอยไปขามทางสามแยกเขาก็ยังตื่นเต้น ปกติขามทางเขาสีมีตรงเป็นบ่
เออ
แต่นี่เส้นเส้นเส้นทางแยกนี้เป็นเป็นแบบอย่างนี้ไหม
เออ
ข้อยก็ตื่นเต้นเนาะโอ๊ยผมบ่เคยเห็นแบบอยู่บ้านบ่มีเราไปกดย่างไหมกดย่างขามทางไหม
เออ
บ้านเฮากับขามได้เลยเนาะ
เอานี่
นี่ต้องกดก่อนค่ะ
บ่
ไอ้กดแล้วไปห้อยยางนะจ๊ะยี่รอยี่สิบวินะ
บ่
เออหลังจากนั้นก็คนเดินเสร็จแล้วก็รถค่อยผ่าน
หาว่า
มันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมันไม่ได้เป็นหยังดอกที่เจ้าเฮอน้ำจมูกไม่นะ
ก็บ่ได้อันนั้นดอกเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำสองถ้ามันงัดขึ้นมาดีจังหน่อยมันก็โอเค
อืม
แต่ว่าถามให้เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนหรอกหูในสภาพเจ้าของ
ไม่ เนื้อจมูกของเราไง
อืม
เนื้อจมูกของเราที่แบบตรงเนี้ยปลายจมูกเนื้อจมูกเขาเรียกว่าเนื้อจมูกมันจะ
เออ
ที่ได้น้อยได้หลายก็อยู่ตรงนี้
มงนี้นี่น้อยแห้งเนี่ย
เออ
ช่วงนี้น้อยดึงขึ้นก็คือ
เอาแบบธรรมชาตินั่นแหละ แต่ถ้าเจ้าผอมวันไหนนะมันก็พุ่งอยู่ดี
ย่ำใดราคาสิผอม
ก็บอกให้ฟิตเนสก็ตัดกระเพาะอย่างนี้ไง <laughs>
พวกนึงพวกนึงไปสาผมมาฉันเอาให้แห้งเด้อ เขาก็สระเกาอย่างแห้งนะ
เอ้ย ดึกจริงสิวะตึกตึกจริงๆ
เออมันเกี่ยวกับบ่ฮะ
<laughs> มันไม่หรอกมันไม่เกี่ยวหรอกแต่ก็จะมีบ้างที่มันอยู่ข้างในเดี๋ยวค่อยให้หมอดูอีกทีหนึ่ง
เออ
น้องปิมเย็บสองรอบนะ
บ่
ใช่เพราะเหมือนกับว่าแผลมันมันปิ แผลมันปิตรงไหนไม่รู้เลยทีนี้เขาก็ทำใหม่เขาก็เย็บใหม่น้ำตาแตกเลยกอดแม่หายเลย
รู้สึกว่าอันรู้สึกว่ามันอัน หรือมันหายบวมวะ
ใช่มันหายมันค่อยว่ามันหายบวมอยู่
เออ มื้อเช้านี่
มันแล้วแต่คนในเพิ่นบางคนกับบวมหลายบางคนกับบวมน้อย
มื้อเช้ามาเนี่ยตื่นมาตาปิดเลยนะคะตาปิดเลย โอ้ย ไม่คิดหลายๆอย่างเนาะกับการที่เฮาศัลยกรรมมันบ่แม่นของของเฮาเนาะ
อืมแม่น
แม่นบ่ล่ะ มันจะเปลี่ยนไหมหรือเปลี่ยนได้เท่าไหร่แต่ถามว่าก็ไม่ได้อันนั้นหรอกเพราะเรา เราเราก็อยู่ได้อยู่นะนะเขาก็บ่ได้หวังว่าให้มันพุ่งมากเกินไปเพราะเรารู้เพราะเราหากินกับการแต่งหน้าอยู่แล้ว
อืม อืม ใช่ อันรอเบิงรอเบิงในอีพีหนาว่าพี่โยโกสิสวยส่ำใดวันที่ยี่สิบเก้าเด้อ
สวยซ้ำโกนี่แหละไม่ แฟมแฟมออกกล้องไหม
วันที่ยี่สิบเก้าเด้อไปพ่อไปพ่อพี่โยโกะน้องแฟมไปด้วยไหมไปเล่นที่สีอีสานได้ไหมยี่สิบเก้า น้องแฟมเข้าห้องน้ำบ่
อืม
ดูแลตัวเอง จะถามเบิ่งจมูกไหมทั้งทั้งเจ้าทั้งน้องแฟมแบบ
แต่มันรอเลยล่ะ
อืมเขาก็รอหล่อเป็นทุนเนาะ
โกตี
เพิ่มเพิ่มอีกก็หล่อยิ่งหล่อก็โกะก็หล่อแต่ว่าโกะต้องผอมถึงจะหล่อ อืมแม่กินน้ำมะพร้าวหลายๆคล้ายขาได้หมายถึงมีคนเอาแล้วมั้ย
โก โกขายขาดแล้ว ยิ่งกว่าว้ายบอกพี่ โอ้ยผาดแห้ง
ถ้า คือถ้าอยากอยู่ในไลฟ์สดนะคนจะคอมเมนต์เยอะมากก็เลยเออเอาออก YouTube ดีกว่าเนาะวันนี้มามาแวะดาราท่านหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็มาเจอดาราน้องใหม่อีกคนนึง ฝากพี่น้องในเด้อน้องแฟ้มบุญมานะคะ
ก็เพราะว่า ถึงมันมาเปลี่ยนหลายตัวมันก็สีละมุนนี่กว่าเก่าอยู่กว่าปะ
ใช่
มันมันจะไม่แหมบเกินนะ
ไม่ต้องแล้วไปไล่ดังแห้ง
แห้งคือเก่า
ไปเฮ็ดอย่างแห้งเนี่ย ก็ไม่ต้องไปทำมากไม่ต้องลำแรงมาก
แฟมออกกล้องไหมเนี่ย
บอดอกครับออกเลยครับ
ออกบัตรบัตรรอนะออกบัตรรอออกบัตรรอ <laughs> เดี๋ยวฉันจะไปแล้วมันฉันจะเดินทางละโอเคห้าโมง
โอเคโอเค
ขอให้สวยๆนะคะจ้ะ
ไปแล้วครับแม่ ไปแล้วครับ
ครับค่ะสวัสดีค่ะจ้า
เดี๋ยวพอกันเดี๋ยวครับสวัสดี
เอานิ้วใส่แน่ไหนได้เด้อ
จ้าโอเค เอานิ้วใส่หยัง
เอานิ้วใส่มองเขาให้ใส่นิ้ว
คันคันคันเทียบว่าเป็นคอยสิบอก
ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับแม่เลย
ฮะ
อุ้ยแล้วมาถ่ายหน้าแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ่ายตรงนี้แล้วก็ต้องไปถ่ายตอนนั้นอีกก็ได้
น้องแม่
ค่ะมาเอากล้องเอากล้องเจ้ามาถ่าย
ลงแฟมก็ได้
จ้า